นี่คือไมโครโฟนที่ผมบอกเลยครับว่าใช้งานง่ายและเสียงดีมากตัวหนึ่งเลยครับ กับ KATZUNI KZM-01 Multi Channel UHF Professional จุดเด่นของรุ่นนี้อยู่ที่ความใช้งานง่ายและได้เสียงที่ดีครับ ช่องสัญญาณของไมค์ก็ไม่ต้องปรับจูนเองครับ เพราะมีระบบออโต้ให้ คุณภาพเสียงที่ชัดแจ๋วที่สัญญาณความถี่แบบ UHF ติดตั้งง่ายมือใหม่ก็ใช้ได้ครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งาน สังเกตได้เลยครับว่าคู่มือบอกรายละเอียดไม่เยอะมากครับเพราะรุ่นนี้เขาใช้งานง่ายจริงๆครับ ต่อไปจะเป็นไมโครโฟนไร้สายที่ให้มา 1 คู่ครับ แถมถ่านขนาด AA 4 ก้อนเอาไว้ใช้งานได้เลยครับ มีเครื่องรับสัญญาณที่สามารถเอาไปวาง หรือจะเอาไปประกอบกับตู้ rack ได้หมดเลยครับ มีเสาสัญญาณให้ 2 เสา แล้วสายของเสาเนี่ยสามารถที่จะอ้อมมาติดข้างหน้าเครื่องรับสัญญาณได้ เหมาะกับการเอาไปไว้ในตู้ rack มากครับ และสุดท้ายกับอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟให้กับตัวรับสัญญาณครับ วัสดุตัวไมค์ทำออกมาได้แน่นและดีมากครับ มีน้ำหนักแบบพอดี เวลาถือรู้สึกกระชับมือและมั่นใจมากครับ แบบนี้ถือว่าดีครับ และก็แข็งแรงทนทานมาก และสีของไมค์จะเป็นสีโทนมืดเหมาะกับการใช้งานหลากหลายแบบมากครับ ทั้งร้องเพลงงานพิธีที่มีความเป็นทางการ การประชุมต่างๆ ตัวเครื่องรับสัญญาณก็ใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมที่มีความยืดหยุ่นและน้ำหนักเบาครับ งานประกอบทั้งไมค์และเครื่องรับสัญญาณทำมาได้ดีมากทั้งคู่ครับ มีความพรีเมียมเรียบๆและหรูหรา ถือว่าผ่านเลยครับสำหรับการทำไมค์รุ่นแรกของ KATZUNI ที่หัวไมค์เป็นตะแกรงแบบอลูมิเนียมครับ ข้างในจะมีการบุโฟมมาให้ที่ตัวหัวไมค์ด้วย ช่วยกันเสียงลม เสียงพอพาน เสียงที่มีการกระแทกได้ดีเลยครับ การรับเสียงของไมค์จะเป็นแบบรอบทิศทางครับ และใช้เทคโนโลยีที่มีการรับเสียงคุณภาพสูง ที่ไม่เหมือนกับไมค์ทั่วไปครับ ใช้งานที่มีคนอยู่เยอะครับ ก็จะมีเสียงดังใช่ไหมครับ แต่รุ่นนี้ยังตัดเสียงได้ดีครับ และก็เสียงพูดยังชัดตลอดครับ ตัวรับสัญญาณมีหน้าจอ LED ที่มีขนาดใหญ่ มองเห็นสถานะต่างๆ ชัดเจน โดยจะมีให้ดู 2 จอแยกกันครับสำหรับไมค์2ตัว ไมโครโฟนจะมีปุ่มอยู่ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันครับ โดยปุ่มที่เปิดปิดเนี่ยจะอยู่ข้างล่างไมค์สามารถที่จะกดค้างเพื่อเปิดปิดไมค์ได้เลยนะครับ ส่วนอีก 3 ปุ่มจะถูกซ่อนอยู่ในไมค์ครับ ให้หมุนฝาไมค์ตรงข้างล่างออก มีปุ่มเซตที่เอาไว้สลับ channel และปุ่มเพิ่มลดเสียงของไมค์ครับ ที่ปุ่มมันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยข้อดีคือเราสามารถที่จะใช้งานโดยที่มือเนี่ยไม่ไปโดนปุ่มพวกนี้โดยบังเอิญได้นะครับ ส่วนช่องใส่ถ่านครับก็จะอยู่ในที่เดียวกันครับ ใส่ถ่านขนาด AA 2 ก้อนเข้าไปในช่องนี้ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมดูขั้วให้ดีด้วยนะครับ มาดูเครื่องรับสัญญาณกันบ้างดีกว่าครับ ตัวเครื่องข้างหลังจะมีทั้งหมด 6 ช่องครับ ไล่ไปเลยก็จะเป็นช่องเสียบเสารับสัญญาณ 2 จุดครับ ช่องเสียบ DC Input 1 จุด ช่อง Mix Out สำหรับต่อพ่วงเข้ากับ Mixer 1 จุด และช่อง Balance สำหรับต่อเข้าลำโพงที่เป็นพอร์ต XLR 2 ช่องครับ ส่วนข้างหน้าเครื่องจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องรับสัญญาณ และมีตัวปรับเสียงไมค์2ตัวครับสำหรับวิธีการใช้งานแบบรวดเร็วสามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ ติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปที่ไมค์ให้เรียบร้อย จากนั้นต่อเสาสัญญาณเข้ากับตัวเครื่องรับสัญญาณ เสียบสาย AC adapter เข้ากับตัวเครื่องรับสัญญาณ ต่อไปก็ต่อเครื่องรับสัญญาณเข้ากับมิกเซอร์หรือจะต่อเข้ากับตู้แอมพอร์ต XLR ก็ได้นะครับ แต่ระวังเรื่องระดับเสียงด้วยนะครับ ให้มั่นใจก่อนว่าเราเบาเสียงทุกอย่างลงหมดแล้วนะครับ จากนั้นให้เปิดเครื่องรับสัญญาณและไมค์ได้เลยครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้เลย โดยไม่ต้องไปปรับจูนสัญญาณอะไรให้วุ่นวายครับ ส่วนฟีเจอร์หลักเด็ดๆของรุ่นนี้ก็จะมี Auto Frequency Tuning ครับ ไม่ต้องไปตั้งช่องเอง ระบบจะจับสัญญาณที่ดีที่สุดให้ทันทีครับ ในกรณีที่เราไปออกงานนอกสถานที่ที่มีสัญญาณมีคลื่นความถี่เยอะ ตัวไมค์กับตัวเครื่องจะหาช่องสัญญาณที่ดีที่สุดแล้วจูนเข้าให้เราเองครับ ฟังก์ชัน UHF ครับ ตัวไมค์ก็จะใช้ย่านความถี่ UHF ที่มีคุณภาพสูงกว่า VHF และได้รับมาตรฐานและอนุญาตสัญญาณจากกสทช อย่างถูกต้องทุกกระบวนการครับ เรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยบอกเลยว่าคมชัดอย่างแน่นอนครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราลองไปฟังเสียงกันดูครับว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้าง
Test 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 one two one two one two ก็เชื่อมต่อไวนะครับ ประมาณ 2 วินาทีนะครับ ก็สามารถใช้งานไมค์ได้เลยนะครับ Hello test one two one two two three one two three four Hello test อันนี้เป็นการ test เสียงแบบระยะใกล้นะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะรับสัญญาณได้ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังแบบระยะไกลกันดูนะครับ ว่าไกลแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นการ test เสียงไมค์ของ KATZUNI นะครับ แบบมีสิ่งกีดขวางด้วยเป็นประตู แล้วก็ระยะห่างจากตัวรับสัญญาณนะประมาณ 5 เมตรได้ 6 เมตรได้นะครับเป็นไงฮะเสียงเป็นไงบ้างครับ Hello test test Hello test อันนี้น่าจะห่างประมาณ 7 เมตรแล้วนะฮะก็ยังได้เสียงที่ดีอยู่นะครับ แล้วก็มีประตูมีกำแพงมีอะไรกั้นไว้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เสียงเป็นไงบ้างครับ ประมาณนี้นะครับผม
KATZUNI KZM-01 เป็นไมค์ที่ใช้แบต AA ที่หาง่ายและไม่ต้องชาร์จครับ โดยจะใช้งานได้นานประมาณ 13 ชั่วโมงครับ สินค้ารุ่นนี้ได้รับใบรับรองจากกสทช ใช้งานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และไม่รบกวนคลื่นสัญญาณอื่นนำไปใช้ในสถานที่ราชการหรืองานอีเวนต์ต่างๆ ก็มั่นใจได้เลยครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับ ไมค์ไร้สาย KATZUNI KZM-01 ถือว่าเป็นไมค์ไร้สายที่น่าจับตามองเลยครับ กับราคาและคุณภาพที่สมเหตุสมผล สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองครับ ไม่ต้องให้ Sound Engineer มาช่วยดูก็ได้ครับ ถือว่าโอเคมากๆ เข้าใจง่ายมากๆครับสำหรับรุ่นนี้ ใครที่กำลังหาไมค์ที่มีเสียงที่ดี ซื้อครั้งเดียวได้ครบทั้งไมค์2ตัว ทั้งตัวรับสัญญาณ ไม่ต้องไปตั้งคลื่นเองให้วุ่นวาย ลองตัวนี้ดูครับ KATZUNI KZM-01 ไมค์ไร้สาย Multi Channel UHF Professional ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ